สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำคัพเค้กที่ง่ายที่สุดในโลก โดย ไปซื้อเค้กในกล่องสำเร็จมาทำ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เทแป้งเค้กลงใน mixing bowl ตามด้วยน้ำมันพืชครึ่งถ้วยตวง น้ำเปล่า1ถ้วยตวง ตอกไข่3ใบใส่ในถ้วยตวง เพื่อกันไม่ให้เปลือกลงไปในเค้กมิกซ์นำไปใส่เครื่องตีเอา speed low นะคะ แป้งเริ่มเข้ากันก็นำไข่ไปลงตีทีละใบค่ะ แล้วใช้ speed กลาง ถ้าไม่มีเครื่องตีก็ใช้มือคนได้ค่ะ พอไข่เข้ากันดีแล้วให้ดับเครื่อง แล้วใช้ไม้พายยางมา
โอ้ น่าทานนะครับเนี่ย
คนรอบๆ ปล่อยให้เครื่องตีอีกประมาณ 5 วินาทีก็ดับเครื่อง อันนี้แป้งเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลิ่นหอมมาก มีคนพร้อมที่จะชิมอยู่ เปิดตู้อบ 350 F หรือประมาณ 180 C ค่ะ เอาแป้งเค้กมาเทใส่ถ้วยตวง พร้อมที่จะเอาไปหยอดในถ้วย อย่าหยอดเต็มถ้วยนะคะ เพราะเวลาสุกแล้วเค้กจะฟูขึ้นมาเต็มเอง เค้ก1กล่องได้ประมาณ2โหล หยอดขนมเสร็จตู้อบก็ร้อนพอดี อบประมาณ 15 นาที หรือเค้กเริ่มเหลืองน่ารับประทาน คัพเค้กของเราหน้าตาดีมาก และต่อไปเราจะมาทำไอซิ่งค่ะ ไอซิ่งของเราจะทำง่ายที่สุด และก็อร่อยอร่อย วิปครีม เศษ1/4ถ้วยตวง เอาไปใส่ไมโครเวฟแค่ให้เดือดก็พอ เอาออกจากไมโครเวฟแล้วก็มาใส่ semi chocolate chip ใส่ให้ท่วมวิปครีม แล้วก็จะเอามาคน คนจนช็อกโกแลตละลายแล้วก็
มันละลายแล้วมันเนียนแสดงว่าใช้ได้ถ้าเป็นล้ำๆถ้าเป็น
smooth ไอซิ่งของเราก็จะเริ่มข้นและเหนียวขึ้น
ขนาด ขนาด
ใส่บัตเตอร์ลงไปประมาณช้อนชาก็พอ แล้วก็คนจนบัตเตอร์ ละลาย บัตเตอร์จะทำให้ไอซิ่งของเราเป็นเงาสวยงาม และมีกลิ่นหอมน่ารับประทานยิ่งขึ้น
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert.
คัพเค้กของเราก็เย็น พร้อมที่จะแต่งหน้าแบบวิธีง่ายๆแล้ว
The hanging gardens of Babylon. Love, love, love. I wanna be
ไอซิ่งตอนนี้ยังเหลวอยู่ พักไว้สักครู่ก็จะแข็งตัวขึ้น อันนี้เป็นวิธีเสิร์ฟคัพเค้กแบบ ลาวา เทไอซิ่งแล้วเสิร์ฟได้เลยค่ะ
อร่อยใช่ไหม Yeah, very unique cupcake with the ganache on top. Easy and very yummy. Thumb up ให้หน่อย